มาสูงแค่พี่น้องมันทีไอนรับกันวันที YouTube, ่สิบเือนหนปีคริสตองเหิงสาวหาค่ะม่ได้ทุกกูก็ในวันไลน์ e b o o k YouTube และของติ๊กตอลหขคอข่าววันม่ได้อันเดมาเอาทัศสางนี้พี่น้องเขาค่ะเสีงก็ไป่องโปโมจีดาบคงจอมมาลว่า Chúng là chúng những dịp cộng sẽ là đức cho là sức mạnh cân án quý tế Nhóm hấp và âm đã đếp Ta không kêu văn vấn đề bình an lắm này Màn trai, măn cháu lý và Cảm đi chai lái xích sẽ là đức Quân bằng cho là sức mạnh lắm ປ່ຽນລ່ອງຢາເຮັດສັນຫຼາຍ້ອນວ່າສຶກມັນນັ້ນປ່ຽນຊັນອະໂຍປ່ຽນຈັນຕະບໍດປ່ຽນຈັງຈິງມືງຈຸມແກ່ກ້ອງໃນພດິສໍພ້ອມກັນກມປຈຸມລຄຸບມມຢູຸ່ກົຸມາຊຽນແຕາວ່າປກາຸມລ tức nơi lín dư xìm ga sức mạnh biến chân á dư dạ chứ này lệ khoảng áo quân đồng mương, mà đồng khí dòi mỹ miên chứ này cán mương, có lợi tích cán sức có lợi tỏ sụ dạ dạ có tên kín bố mù chi đã bông kiểu ở mắt là chính này bí đoàn của bản hẹn lại อันนี่ไก่ๆออกมาละนั่นเนี่ยมันหลี่ไก่เปลี่ยนจั่นปู่มูจีพ่อมาโดยจุมเมียก่องในจิงไทยในมือห่มดุเมียนมาจะให้ฉะนั้นเขาเคยดีสู่ตั้งแต่เปลี่ยนจั่นปู่มูจีอ๋อว่าปู่มูเนี่ยมันหลี่เชิงหูจีเนี่ยมันหลี่เชิงปู่มูจีต้าพุงเกียวในสุหมายพุงเจี๋ยคาอันปู่มูจีต้าพุงเกียวละนั่นอยู่ดีเสียรใบ hành lý, cấm thiểm để bằng hèn, vạn thăng la đã để tích xì lệ oang bì xích mạn chung tổ chung này, mặn bảy mi chung là, ta phong chiếu khai la ba, ba bài như chung điều này, hóa như mạn gò sung mạn, tây như mạn gò sung mạn, kháng như mạn sung mạn của rác hèn, tích mạn chung điều gò tương sung ป้อมหัวมันกุ้งมู่จุมยาบมีกูแต่เดี๋ยอซื้อมาปอกมือโปรโมชันดาพุ่งเกี่ยวได้มันจะอาใครรักจริงเนี่ยอันซื้อมันกันเยกาา้าฮัลหลหมอช่วยฮัลหลหมอทองม,มันจะออาแม่ร้านั้นใครว่าางนี้เกาติ๊กเมื่อ,อยู่ไรค้าห้องขามปิ๊กเล็กขามตายค้าห้องอยู่ไรปอบอ,อ,อส,สดุดเกี่ยวซื้อ อ่ะผู้ว่าเสียงดังมือขอดถึงเยืงอะไรยังหมายมึงเราเลีล้ยงก่อนขอดนังอยู่ดีแล้วมีดีแล้วตีแล้วเห็นสิ่งทีอ่อันนั้นแกเข้าหลุดได้ยอมพับย่าวันม่ไหร่ปี่นอนอันไหนไปจ้าเขียนติ๊กตัดทเตียนมานเสี้เอามึงขึ้นีนกอปอละขอขอ,ขอละบั้งกุ้ยจะไหนได้ลาก็มึงดนละพิษไว้มันหลหัวเฮ็ดมือนหนัง ปบมูจีแาพุงจะหลับนึ่งกูอันได้หมั่นเมือนนั้นตีได้พอมกันเยอะตีเล้หุ่มกันเยอะเพราะว่าพอมกันคนเหี่ยงกันสิได้เหยื่มันมันสิได้เหยื่อเฮาอันใดผู้อยู่ห้องพยาหามันใช่หือหลังเสียงดังตัตีเอาพีเลยอานว่านั่นปีดาวจ้าคือมึงสิร้อยกูจะคือหันอยู่ฮะ เซ็นตังเอาพี่เลยมองมันเขาลุยรองอําพร้อมห่มอํามีให้ฮ้อหําดีนะเสียงมาได้พี่สมาเจ้าคือแก่น่ะเขียนน่ะติ๊กเตียนนะใบบาที่หินติ้วเบิ่งพองามแต่นําได้เท่าไหร่ลึงสุดมาบ่ได้ก็จั่งสึกขี้มายื้อจ่วยก็จั่งมือเมียนพอยเราเสียเขามาจ่วยออริยามาจ่วย ปัดกูไล่ไห้กูไปไปไม่น้อไแตาดูมัน,นหลอ,นลอดตามันดีเห็ดขุนตามือห่มดูเหมียนมาเนี่ยมันเด็กนันก็ได้เข้าใจของมันที่หนึ่งมีเสียงดังเดี๋ยวปีนนหน้านั่าไหรพร้อมโฮมกันกูหมูกูจุม้มตีเลวาเป็นตอนสอนยังเมื่อลัของสีเอาขึ้นจิใตใ้มันยามมาตกหกวันเจ็ดวันมันตัด สี่ลายลายขึ้นจอมนีจับอย่างนี้เข้าติดเพื่อนได้หลายวันไว้อยปีกว่าก้อหนาเพื่อนว่นาตกขึ้นลายขึ้นอองตีตีอันเบิ้ลซุมได้นะั่นเลยยอดนังนแหะอาจุยาไ่้หมากลง้งได้กาทะยุยู่หูเหีวมันก็เลยโตนึกมันอันนี้เป็นตอนสอนอันหนึ่งดีจุมคลายเขาก็ยามทุกยมยา,าปีสองหิงสิบห้า พี่น้องหา,าดีดวงกันซึกมันเวียงบานไฟมา,ากลงเตียนเจ้าซื้อเทีนยนบ่ไหลเอียนแต่เสียนใตก่อมใครว่ากุยกาเจา้าาูหกหนูเฮาคาวันให้ปายหมดมีพหอยู่ีกก็มนัขมนขุบมนนันตากมันนดเจได้นี่มันก็เป็นดอนสอนเฮาพี่น้องปออา,างอมาย่าเฮาางมันนั่น โคไลก็ยำยามาันปีมาวันให้ก็มายำต่อยมาหลอยน้ำสั่ก็มายำโหนมาค้างก็ตอนงนั้นเอาว่าสิกย่างเผือกย่างเหลียงรักแข็งกูจะาคือเจีนลุกขึ้นจะได้ตอนสอนใอ้มีไว้ห้ามงาขังมันการทีบัมพร้อมกันเป็ีนี่หันกใาญ่ย่ยอมขางผาขังมัน อันนี้ลองตีเปลีป่ยนอันดีห่อหันมากเมื่อใต้ในเจ้าคือดังสิ่งใดหลายเนี่ยถาด้วยละ่ะกลางใจถามมองค้ามี่ปิกสว่าเป็นปิรุจิตใครลองข้าเหยื่เลยเอา,าเน้าเหยื่อยอมเจ้าคืออยู่ยอมเจ้าคือเจ้าคือมุ่มใจกันไรก็าหากกักยอกเขา้ามาในผูกเขียนเฮ็ดกาะมันเอาน้ามเหยื่อดีนเหียวเวอร์เดี๋ยวพบส,สุดได้สุดได้สมความกัน มีใตของใต้จ้าในจุ้มเขาจุ้มาแข่งเท่ากันติ้ก,กันเพียวกันเฮียงกันอ๋อขั้มถีก่ก็มานะเอออ๋อขั้มถีก่ก็ใครลองขั้มเย็นว่าเอาใครกัดเย็นใต้ก็ใครกัดเย็นปีนอกร้อยกูเจ้าคือใครลองกัดเย็นเดี๋ยวถือว่าให้มันกัดเย็นต่อโ,โจลูกปันละปันสิปันเล่ให้คือคนอะไมมึงใด้มึงมีปีเงียมีดังผูมีปลายบางมีอันดีเลยกล้าขาย อยู่เช้าเราเพรียนกันเย็น่อกจูนันนี้กูจุ่มอย่างไรบ้วนปลาที่ไหนเท่าไรเจียนใจยางก็บ้วนกว่างไก่ที่ไหนเอาไว้อาเจะว่าจุ่มกับจุ่มมา่อดังแต่สิบวันนี้ใครเปลี่ยนจันบูมูจีเปลี่ยนจึงหิหลงหลังมือกลามือคนอาบนั้นก็ยังปีหม้อหวมันเปลีนวนนี้ก่องจันบูมู่ยังก็จีบูมูจี ก็ได้ก็เยอะยิ่งถึงเวลาว่า็นญัานบวมมุจีเนี่ยเาอยาบบวน่นเกลียบเกี่ยวจริงนะอันนี้ก็ฝากทิ้งจุมม้มเมก,ก่องในจิงได้กูจ่จงจงเจอจากจริงได้ปองว่าปองว่าคือคนอันอยู่เช่ากินซังแล้วเขียนดินดเสิงเนี่ยผู้เจ้าเพื่อแบบห่อเจือจากจริงได้ปพราะ่นห่วงสมบีว่าเจอจาาไต้ก็โยุ มันไม่ได้อันปรโมตดุ้งเจอ,อ,อกมาล้วบ่าจุเดียวเสียด้วยกนปังเจานะน่ะซึมมาไรน,นั่นเป็นไรเฮ็ดไรอันนี้เวลาอันซื้อมันยวมันก็เมนยนยามันเป๋ซึมมาไรน,นะขังยืมมาทาั่นกล้วยได้ไรเมื่อเราเลีเ้ยวกว้อนขเปนเป็นไรรากแข่งยืมหั่งกล้วยมีจำนวนจันทร์ห่งไทยเป็นเป็นไรปีหน้าจะงคือมือเสไรไ ดิเรกโฮมบันกูหมู่จุมจุ๋มแหมป่องนั่งได้ทั้งหลายเพราะว่าคุมเปิ้นสิแลเหยมันลิบมันบ่ได้เฮายุ่งยามว่าเจ้าคือได้ปัดปนจุมแปองทั้งหลายเป้ได้ซึมมเพราะว่าอําห่กันได้อําคอนเฮียนกันได้บ่ได้ก็เป็นอันซุ้งึมมั่เสียดังสยีนอมีเ

bị gân cũng để thế mà là quan hay không có kẹp cái khi là thế này thì ảm biến cá nhiều ạ mà đang loài sóng năng có tư áo quân cầu quân kể tư là sẽ đem bị ả ná chả Hồ bao không đẹp lại ảm à, bao quân mấy khuyên ma dòi cho dòi như thế này dù cũng dám này thích thích đẹp biến cá nhiều bị đỏ nặng này mê โลเกโลเขดโลสันอันนี้เป็นหลองตาดีเรียกว่ายเได้ขึ้นเย็นกานดีอะมีหลองขึ้นเยอแล้วมีหลองคืบหน้าได้เฮาขาฮักบ่ฮักเกี่ยวฮ้าใครเมีอยู่นี่อย่าไปว่าปฏิการงับึกอย่าไปว่าคนเิ่าลาบี้อนห่อยู่เียดิปู่กสุนโตปนี่เฮ็ดาไเฮามึขึ้นเยเ ฮองเลียบเหียนเยอะเฮ็ดสังแล้ฮองขึ้นเยอะเอ้ฮองหาปิญญาเยอะเฮ็ดสังแล้เฮาเนี่ยอังขึ้นเปืือยหลเฮามีหมานาอันนั้นก็เป็นนุ่เติมก็เสียแลอันย่อมสอบดาวหาอันมัดอันจีอันใจอันขึ้นเยอะอยู่ไ่เก่าปืงเ่าก็ไล่ไล่เก่าปืงเก่าไปเออ หกสิบปีกวนมาเหมนเดิมือในก็เป็นเดินะกว้ยกะวัดบืได้ชัางเลียกรายกวนหนุห่มเฮาเจคือเฮาปวานเมืองเฮาก่อจังคืนอ,อย่ามาสูงจังกัดเย็นหลอดพีเขียนกินมาไหลร้ลอยก็ใครลองคืนอ,อย่าใครลองกัดเย็นว่าก็ใครลองคืนอย่าลองกัดเย็นพี่น้องไทยกูเจ้าคือในเมืองเฮา สมเพาลาดว่าหักคนมึงหักปอมีคนมึงแหละหักเพียรินอย่าดีหักเอาคือเขาคือมา,อาจุงมเขาจุงมาือกระดังด้วยกันเจือจักจริงได้บอกว่าเจ้าคือเจืออยู่ในเพียรินต้องเสียต้องหลายอันไนความขรรว่าเจือจักจริงได้เนี่ยเขาหลบอุกกันหลบฮงมันได้เฮ็ดสาหาังปองรลอนซ้อนบน,นลุมจะอันนี้เป็นรายการทัศน์จองดีเรียกไล่เลยฮะเจ้าเขา ตรานมีมเลยฮะเจ้าเขาเขาเอะไรอุกกันไรให้เอเจ้าเขาเขาอยู่จอมันรีว่าอันนั้นก็หมือนโคม,มันออกมึงเสียเลยเฮ็ดสาหังปอกแกาสินั่งอีกเจียนจ้ายากกว,วุ่นดัวหนังหื้อเจ็บพันเจ็บคือเดียมหายนั่นเดี๋ยวยู่จจอมันฮะเข้าปีหนอเดีเยย๋ยวย่อมกัน Yeah. đã quân quang quang quân cái cái tiên cha đã lục đã lan thao thèm bàn sĩ bàn đi cửa mà tay vã hồ mạ bên cắn tay bị đông đuổi hồ mạ bên cắn cú giao thư bên cắn quang này đây ảm bày khai bắn dung mà dung mừng dịp quê khai dịp hăng thả hăng măn dù mừng bọc hoàng sang bị đông vã hết sáng hăng quang dù vào đấy tiên hẳn là bị nó loại ta ăn cái này nằm sẵn nằm ăn đông hết sao hàng phòng sang hiến sao hiến tận dòm há bị nhà, bắn đấy bị hàng nào cung thiên này cung cảm này quên nè nơi trình đây này hậu thế hết thì không bắn còn... đã hơi cắt điện mừng tay này mai nhau cú tay khó biến giờ ấy cú tay khó chả gì ở hậu ấy cú tay nhịn nhau hậu ấy vác quạt ba lỡ này sao cứ có điều quân dương này gì đấy nhóm không có gì để đi mang วันน้ำไม่จะวันดังหนั้นบางจุ้มตีลาว่าเขาอยู่จอมานมาได้ชาสามสิบปีแล้วนี่อยู่กันกันเยนเ็ยนๆในป่นมาเนี่ยก็แก่เมียหนึ่งเมื่อยู่จุ้งใต้ทะเลเข้มแก่ยังห้องเด็ขูนอยู่บริบาลเนี่ยปอวันดาอ้วนดงวันดาหมุกจุ่มตัวเก่ากันงานกุยเดชเป็นที่เมื่หนึ่งกุยกับปอวันดาเแี่นดินอันยาม,มีมาหลายเฮงปีห้าหลายหมื่นปีห้าอันเขายากมีปืนจะได้ห้า ลูกเลาเท่าดีเกิดวันดังนั้นนนจพอได้มีดีนอยนนี้มีดีอยู่ตนนี้มีดีเท่ากูเจ้าคือในมืงเขาสังวนนเฮ็สังวยนาหนอเตียคือด้วยไหนไม่ได้ไปลองอีกะปีดาวจ้าคือมองสุเลยอนนี้วนเลยจุบแม่กองในมองใดเนี่ยจุมบเล่ก็ติกซิกเนี่ยกกรร้อย วะไตปะโอปูจาคือนี่เจ้าคําເພິ່ນສາມວ່າເຮົາຕິກຄໍາຫໍມັນນິດຽມປີມັນຫາຍຍ້ອນມັນປີນອະທຸຍາຮຽງບປືອນຮຽງຮືມີນຮຽງດນນາງນຮງກນຮງມອຫາຮງບິາກາມືງຫປອົວຮງສກກຸງກຸເຊຄາບັນຕິປ เอาะค้ามดีเนี่ยเพราะความก็เปืป่อมพราะความก็ไม่เปืปอเพราะความก็ลวงพัดหลวงลงจีอมปู่อัไวแบนั้นก็ได้มียอย,ยู่ในแผนที่เพราะว่าอําพร้อมกันอะไรก็จุม้มอมปู่นุ่งผ้าตรงลงจีเขาก็ตึกเตะอยู่เศร้าเฮ็ดขุนเฮากว่าเที่ยงข้าวหุงอยู่ในจริงได้เจ้าคือวัน,นวันเมื่ได้หาลายมันลยายยอดก็อยู่ในแผนใบมาเด็ก ต่ในเปลี่ยนมานั่นมันยาวไอ้ใจถ้าน์สังในลาเงไงเาา่ายอมมันมันก่กให้ขนาดจริงนั่นมันถูกดีเป็เปนกว่าจอมหนังทัศสังนั่นป้อมเป็นกว่าจอมหนังทัศสังก็มันหนาจือหนาคือหนาวันหนามืดหนา,หนาเพียรินมันตั้งนาน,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 าานแล้วไอ้ได้พี่น้องเขาขามวันดแต่ในพ่อมกันไรน,นั่นมันหรืได้มีกฎกัง เมื่อถึงอาศีษย์เขามีหมาหัวใจหลี่งามน่าจังจือจางยอมปวดมาหน้าหัวใจเพยียงสูงเสะเข้าหาว่าเข้าออกกันเพิ่งใครเสียเพิใครนี่มหนูใส่ใจเขาเป็นเจ้าคือเนื้อเพียงดีเดียก,กันเข้าหากันด้วยพอเ,เหมือนถามมาสวยเฮี้ยก็จุ่มนั้นจนุ่มในสั่งรองกล้าร้องไายเหมือนกันเขาเป็นก้นเนื้อเพียงดีเดียวกันในเขาเฮ็ดยก็เลยลองว่า

ว่าดึกวันไหนเนี่ยบอกว่าเขาถึงมีตีฮักตีจังมีน้ำใจหมอกพวนหูเตียววันเอามึงกนิดนี้เขาหลู่เขี่มันหน้าเดียวกันเสด็จอุกกันมันเปลี่ยนมาอะไรนั่นย้อนดูว่าหมูกันมาเน่ยเช้าเนี่ยมันยำหู้จักกันยำอุกกันมาขันกันเพระมันดังสุดเสด็จ หลักกันกว่าเนี่ยมันมีห้าพี่น้องกัึ่งกลางหักกันป้อมลูกตีอุบกันเก้ากันในไรไล่กันแน่มันก็หายากนะมีห้าเรากกาปานย่างเดียวการเมืองกันซิ้อกอตัวหนังกันเดียวลดได้ย่อมมาหน้าผู้ใจเพนส์สูงสุดเลเข้าหากันกู้หมูกู้จุ้งมาได้เลยจังจำใจกันจังคอยกันจังพ่อมกันมาอะไรอดีเซียนป้ายเดือดหังไลยปีหน้าจะคือเมืองส่นไหญ่ มีลองพ้อมหงมเยี่ยวเดียวไปว่าทางว่าไปยคลไหนทางลา้ไรกันเสียนไปมาทัศส์งน่มันมาหล่ะก็มันห่วเกันเลยย้อนใจฮักคนเด้อจืดใจอำาใจลาดะจุ้มีย่กองจุ้มหรือจุ้มหนึ่งอันใดลาดะโกนำมืองมีลองพ้อมหมเวสังขลัยเมึงขลัยแผ่นลินแหล่ขลยรองกัดยิน Chúng mẹ con của cháu khư có tên là bà tạ quân mương tạ cắt yến tạ hơi mất biến ăn chết ăn mặn mặn tị tị cắt yến khao hứng nắp khi chúng có khi chúng mang cả nàng quê hà à nên có tí đây khoan hiếng ngân sẽ hâm mặn mượn nằm bộ mưu trí đạo không chỗ quá ha bó tích mặn chúng có chúng mang mà, mang

tích cảm chung chung có xung cảm chung chung quay hôm cán cù chung chung sẽ để tích màn có bị quả lung lung quý ở đây hàng thường dân bị đó Hàng phải quân quay nè hầu giờ bị chơi kẹp bọt bọt quay bình quân giờ bị quân đổ đủ hầu tạ hầu cả năng có đây có mẫu quần đà có đây có đây có mẫu quần đà này nếu mà tay tụi mới đang ta là 6ปันโอ้ต้าต่างหูระเสี่าถ้าเก่าเขาใหงหมูวุ้นตกวุ้นดังหนำปองมไอยาบีวุ้นเกี๊ยวเกี๊วุ้นด่าดูเก่าฮังเว่ให้หมูวุ้นสุนกวนดังหนำหมกันติ๊กปีลงลุงติ๊กกำจุนจุนก่อไกวยกำจุนจุนในเว่ป้อมพร้อมกันได้ดอกวุ้นเมืองฮัทฮัว่าเขาเฮ็ดอยู่ตีไหนวันเมื่อไรก็ ขีอไม่มองเขาคองภาพเขากันนันพราะว่าหาหลายมันเสร็จพองมันไไรขอนี้อังกันอะไรเพียงนีน้ที่ได้อันกูเจ้าคือใครลองคัดเย็นกดินเปลียนมาคงอันดึกตึนเปะซึ่งมันกกนุม่มๆที่จะขอความของโปโมจีดาวผู้หิปีน้จาจคือเมืองเสรไจไปอะไร้ก็มาตรงดับกันนัน้นเลยยงเอาขอความโปโมจีว่า ป่าว่าติกาต๊กพารติมันตได้กวนปังเจ้าน่าสิ่มนันเปลี่ยนได้กูหมูกูจุมหลหุดรคอนแฮยงันตรีติ๊กมันก็นนั่นกูยต่ได้เปลี่ยนมาหองของเป็ดเลยหลงกันเย็นได้ฝากแชร์เป็นเพี่อรายกันนะนี่มันสุั